ขอโอกาสค่ะ ในเล่มหนังสือปฐมธรรม หัวข้อธรรมที่ แปดสิบสี่ การดำรงสมาธิจิตเมื่อถูกเบียดเบียนทางวาจา ค่ะ กัลยาณมิตรทุกท่าน ฟังคำพระศาสดา ได้เป็นผู้สดับในคำพระศาสดา และก็น้อมมาปฏิบัติร่วมกันนะคะ พระศาสดาตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ทางแห่งถ้อยคำที่บุคคลอื่นจะพึงกล่าวหาเธอ ห้าอย่างเหล่านี้มีอยู่คือ หนึ่ง กล่าวด้วยการหรือไม่ด้วยการ สอง กล่าวด้วยเรื่องจริงหรือไม่จริง สาม กล่าวโดยอ่อนหวานหรือโดยหยาบคาย สี่ กล่าวด้วยเรื่องมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ ห้า กล่าวด้วยมีจิตเมตตาหรือมีโทสะในภายใน ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเขากล่าวอยู่อย่างนั้น กรณีนั้นๆ เธอพึงกระทำสำเนียกอย่างนี้ว่า จิตของเราจักไม่แปรปรวน เราจักไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป เราจักเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูล มีจิตประกอบด้วยเมตตา ไม่มีโทสะในภายในอยู่ จักมีจิตสหรคตะด้วยเมตตาแผ่ไปยังบุคคลนั้นอยู่ และจักมีจิตสหรคตะด้วยเมตตาอันเป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวงไม่มีประมาณ ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาทแผ่ไปสู่โลกถึงที่สุด ทุกทิศทาง มีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์แล้วแลอยู่ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เธอพึงกระทำสำเนียกอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษถือเอาสีมา เป็นสีครั่งบ้าง สีเหลืองบ้าง สีเขียวบ้าง สีแสดบ้างกล่าวอยู่ว่า เราจะเขียนรูปต่างๆในอากาศนี้ ทำให้มีรูปปรากฏอยู่ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร บุรุษนั้นเขียนรูปต่างๆในอากาศทำให้มีรูปปรากฏอยู่ได้หรือ ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าข้า เหตุเพราะไรเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เพราะเหตุว่าอากาศนี้เป็นสิ่งที่มีรูปไม่ได้ แสดงออกซึ่งรูปไม่ได้ ในอากาศนั้นไม่เป็นยะไม่เป็นการง่ายที่ใครๆจะเขียนรูป ทำให้มีรูปปรากฏอยู่ได้ รังแต่บุรุษนั้นจะเป็นผู้มีส่วนแห่งความลำบากคับแค้นเสียเปล่าพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันในบรรดาแห่งถ้อยคำสำหรับการกล่าว ห้าประการนั้น เมื่อเขากล่าวหาเธอ ด้วยทางแห่งถ้อยคำประการ หนึ่ง ขออภัยค่ะ ด้วยทางแห่งถ้อยคำประการใดประการหนึ่งอยู่ เธอพึงทำการสำเนียกในกรณีนั้นอย่างนี้ว่า จิตของเราไม่แปรปรวน เราจักไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป เราจักเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูล มีจิตประกอบด้วยเมตตา ไม่มีโทสะในภายในอยู่ จักมีจิตสหค จักมีจิตสหรคตะด้วยความเมตตาแผ่ไปบุคคลนั้น และจักมีจิตสหรคตะด้วยเมตตา อันเป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวง ไม่มีประมาณ ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท แผ่ไปสู่ ถึงที่สุดทุกทิศทาง มีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์แล้วแลอยู่ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เธอพึงกระทำสำเนียกอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ถ้าโจรผู้คอยช่องพึงเลื่อยอวัยวะ น้อยใหญ่ของใครด้วยเลื่อยด้ามสองข้าง ผู้ใดมีจิตประทุษร้ายในโจรนั้น ผู้นั้นชื่อว่า ทำตาม ผู้นั้นชื่อว่าไม่ทำตามคำสอนของเรา เพราะเหตุที่ มีใจประทุษร้ายต่อโจรนั้น ภิกษุทั้งหลายในกรณีนั้น เธอพึงกระทำการสำเนียกอย่างนี้ว่า เรา อย่างนี้ว่าจิตของเราจักไม่แปรปรวน เราจักไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป เราจักเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูล มีจิตประกอบด้วยเมตตา ไม่มีจิตโทสะในภายในอยู่ จักมีจิตสหรคตะด้วยเมตตาแผ่ไปยังบุคคลนั้นอยู่ และจักมีจิตสหรคตะด้วยเมตตา อันเป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวง ไม่มีประมาณ ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท แผ่ไป สู่โลกถึงที่สุด ทุกทิศทาง มีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์แล้วแลอยู่ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เธอพึงกระทำการสำเนียกอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย เธอพึงกระทำในใจ ว่าโอวาทอันเปรียบด้วยเลื่อยนี้ อยู่เนืองๆเถิด ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเธอทำในใจถึงโอวาทนั้นอยู่ เธอจะได้เห็นหนทางแห่งการกล่าว การกล่าวหาหรือ เล็กหรือใหญ่ ที่เธออดกลั้นไม่ได้อยู่ อีกหรือ ข้อนั้นไม่ได้ พระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลาย จงกระทำในใจถึงโอวาทอันเปรียบด้วยเลื่อยนี้อยู่เป็นประจำเถิด นั่นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล และความสุขแก่เธอทั้งหลายตลอดกาลนาน สาธุธรรมคำของพระศาสดาจะเห็นได้ว่าโอวาทของพระองค์ในหัวข้อธรรมนี้ ถ้ากัลยาณมิตรท่านใดกระทำได้ ก็เป็นอานิสงส์มหาศาลขออนุโมทนาสาธุกับผู้ที่กระทำได้ในโอวาทที่พระศาสดาตรัสไว้ด้วยค่ะสาธุ